วอยู่ว่าน้องแต้วสิไปหลักกิโลมื้อใด อันนี้มื้อใด เพิ่นลางคนเพิ่นก็ถามตัวเลขเนาะค่ะหนูก็เลยว่าเดี๋ยวเป็นมื้ออื่นเนาะหนูก็ว่าจั่งซี้ล่ะค่ะพรุ่งนี้วันที่ 22หนูสิเดินทางไปศาลตาเซตาจันหนูก็ว่าจั่งซี้ล่ะค่ะบัดนี้กับ FC เพิ่นก็ว่าเดี๋ยวจะรอแล้วก็ติดตามเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะ
ครับสุดท้ายนี้ก็
ส่วนมากที่ว่าเพิ่นถูกเลขนำบ่หั้นถูกหลายอีหลีค่ะที่แรกแต้วก็คิดว่าคนจะบ่ถูกนำแต้ว
ชมสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านวันนี้นะครับ เรามาเกาะติดน้องแต้วจะมาหลักกิโลในวันพรุ่งนี้นะครับเกาะติดรอแล้วเราจะโทรไปหาน้องแต้วเดี๋ยวนี้นะครับว่าน้องแต้วจะมายังไงอะไรยังไงเวลาเท่าไหร่แล้ว น้องแต้วจะปล่อยเลขที่หลักกิโล วันพรุ่งนี้กี่ตัวและมั่นใจขนาดไหนเรามาติดตามคลิปนี้กับการโทรสนทนากับน้องแต้ว ไปคุยไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับผมจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้วัด สามสี่ช่องอ่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะค่ะ
วันนี้อยู่หน้าหลักกิโลเด้อจ้า
แม่พรทำอะไรเนี่ยอันที่เข้าไปอยู่
อ่ะมืดเทน้องแต้วมืดมากเลย
มืดบ่
บอไอ้ทางนี้แหละมืดเดี๋ยวหามุมก่อนเดี๋ยวขออนุญาตเด้อเดี๋ยวเธอหามุมก่อน ตอนนี้อยู่ศาลหลักกิโล
ทางคุณมืดอยู่ทางนี้บ่มืดนะทางคุณมืดบ่
มืด หน้าน้องแต้วไม่ค่อยชัดเลยอ่ะ เดี๋ยวหามุมก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ เอ๊ะ อยู่นี่บ้างเนาะ โอ้
ค่ะงวดที่แล้วก็ได้เนาะค่ะก็เข้า67เข้า67เต็มๆค่ะงวดที่แต้ววงกลมให้ค่ะ
ความฝันเป็นอย่างไรที่จะมาหลักกิโลมีความฝันเกี่ยวกับหลักกิโลอย่างไรเห็นวันนั้นก็ได้ลงอยู่เนาะ เล่าให้ฟังอีกนิดหนึ่งเผื่อ
จ้ะ
FC ยังไม่ได้ชมเนาะ
จ้ะ ฝันก็คือฝันเพิ่นมาให้ล่ะค่ะก็ฝันคือจั่งตาเซตาจันเพิ่นมาให้เลขนั่นล่ะก็คือว่าเพิ่นก็บ่อยากให้หม้องที่ว่าเพิ่นเคย อันนี้เงียบเนาะ หม้องเคยอยู่เคยอันนี้ของเพิ่นแบบว่าเพิ่นก็ว่าเอ้า มันคือเงียบคือหยังแท้เพิ่นก็สิมาเข้าฝันนั่นล่ะค่ะมาเข้าฝันเพิ่นก็อยากให้แต้วเดินทางไปเอิ้นเอาสายบุญไปน่ะค่ะ
อืม
ครับ แล้วเพื่อนบอกแล้วก็เพื่อนก็ว่าจะให้เห็นเลขด้วยใช่ไหมแต่ยังไม่ปล่อย
อ๋อเพิ่นให้ตัวเลขแล้วค่ะเพิ่นให้แล้วมื้อนั้น เพิ่นเบิดแต่เลขออกปึ๊บเพิ่นก็ให้แล้วค่ะให้แล้วบัดนี้แต้วก็เลยสิไปขอทำพิธีมื้ออื่นไปเปิดมื้ออื่นเนี่ยค่ะไปขอพรเพิ่น
อ๋อ อืม
ไปขอพรเพิ่นว่าตัวเลขที่เพิ่นให้นี่แม่นแท้บ่อันนี้บ่เนาะค่ะก็ถือว่าเป็นบุญเนาะค่ะเพิ่นมาเข้าฝันเรา ก็ฝาก FC เนาะค่ะมื้ออื่นสำหรับ สายบุญ FC ทุกท่านเนาะค่ะเชิญไปร่วมพิธีนำกันเนาะค่ะอาจจะเป็นพิธีใหญ่อยู่ค่ะมื้ออื่นนี้
อืม
พิธีมีอย่างแหน่มืออื่นเล่าให้ฟังนิดหนึ่งได้บ่ครับนิดหน่อย
กับพิธีเปิดบวงสรวงเพิ่นน่ะล่ะค่ะก็ขอโชคขอลาภเพิ่นล่ะค่ะ
แต่ว่าเลขก็มาปล่อยอยู่นี่มื้ออื่นแม่นบ่จ้า
ค่ะแม่นค่ะ
คือความฝัน
ค่ะประมาณนั้น5 โมงเช้าแล้วค่ะเป็นต้นไปเดี๋ยวแต้วสิเดินทางไปจ้ามื้ออื่นนี่
5 โมงเช้าเป็นต้นไป เดี๋ยวเล่านิดนึงว่า
ค่ะ
คือวันนั้นบอกว่า ตาเซเราไปเข้าฝันเล่าละเอียดนิดนึงในโบครับ ท่านไปยังไง
จ้าเมื่อนั้นเพิ่นมาเข้าฝัน ตกพอเลขออกปึ๊บตกยามมื้อแลงมาเพิ่นมาเข้าฝันฝันคือจั่งแต้ว ไปศาลเพิ่นนั่นล่ะค่ะ คือจั่งแต้วไปศาลเพิ่น ไปแล้วคือจั่งอั่น คือจั่งแต้วไปทำความสะอาดจั่งซี้แหมไปทำความสะอาดแล้วบัดทีนี้คือจั่งไปบักหลายคนเลย ไปแล้วบัดทีนี้พอดีแต้วก็เห็นเป็นตัวเลขหั้นนะบัดทีนี้หนูก็เลยถามว่าอันคนที่ไปนำกันน่ะในความฝันเนาะหมู่เจ้าเห็นตัวเลขบ่ว่าซั่นเรื่องพากันมาเบิ่งนำกันแต้วว่าจั่งซี้นะบัดทีนี้ก็บ่มีผู้ใดเห็นจักคนมีแต้วเห็นผู้เดียว นั่นล่ะค่ะก็เลยสิไปขอเพิ่นมื้ออื่น ว่าแม่นตัวนี้แท้บ่คันแม่นอีหลีก็สิมี การทำพิธีนั่นล่ะค่ะพิธีขอเพิ่นบอกกับเพิ่นว่าคันตัวนี้อีหลีก็ขอ ให้เพิ่น เป็นสักขีพยานให้นั่นล่ะค่ะ
อืม
ครับเลขก็เห็นแดงๆเลยใช่ไหมที่เห็นก็คือสองตัวสามตัวเลยบอกครบเลยใช่ไหม
จ้ะ
โอ้ยเห็นชัดมาก สรุปแล้วพรุ่งนี้ก็จะมาปล่อยที่นี่พร้อมกันทั่วประเทศ
ค่ะแม่นค่ะ
ตอนนี้เอสก็อยู่ที่หลักกิโลพอดีว่า ก็ติดน้องแต้วรออยู่ที่หลักกิโลเด้อตอนนี้เนี่ย
จ้าจ้า มีหยังเด้อัน มื้อนี้น้องแต้วก็เมื่อยเมื่อยบ่แม่นเมื่อยเนาะ เรียนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สารพัดเนาะค่ะถึง FC เพิ่นก็โทรมาเนาะค่ะเพิ่นก็ถามแต่บ่ถูกนำแต้วหลายนั่นนะเพิ่นเอาไปเอามาหมู่เพิ่นถูกหลายอีหลี FC แต้วหลายแต้วยอมรับว่าแต้วก็ภูมิใจแหมค่ะ ที่ FC ที่ว่าเพิ่นติดตามของแต้วเนี่ยติดตามหลายอีหลีค่ะบ่ว่าแต่สิทุกๆช่องนะคะที่มาติดตามของแต้วตอนนี้ค่ะมีตั้งแต่ แต้วบอกว่าเลขเข้าแม่นบ่แล้วก็แต้วบอกว่าแต้วสิเดินทางไปศาลตาเซตาจันค่ะบัดทีนี้ก็มี FC เนาะค่ะเพิ่นโทรมาหลายอีหลีเพราะว่าหมู่เพิ่นมีแต่ว่ารอ น้องแต้วไปปล่อย
ค่ะ เพิ่นรอตัวเลขเพิ่นบ่มาบ่ค่ะ
ค่ะ
FC บ่มานำบ่ค่ะ
หนูก็ว่าอยู่ค่ะหนูก็บอกค่ะเชิญชวน FC นั่นล่ะค่ะไปเด้อค่ะไปร่วมทำบุญนำกันค่ะไปหลายๆไปเป็นสะพานบุญนำกันเนาะค่ะไปเบิ่งหม้องที่ว่าเพิ่นเคยให้โชคให้ลาภเนาะค่ะหลายๆ หลายๆคนก็เคยมีโชคมีลาภนำศาลตาจันตาเซของเรา เนาะค่ะก็อย่าลืมไปเยี่ยมชมเพิ่นเพราะว่า
ค่ะ
เพิ่นเคยให้หลายๆท่านเนาะค่ะได้ปลดหนี้ปลดสินก็มี ก็ไปขอพรเพิ่นเนาะค่ะไปขอพรเพิ่นนำกัน ไปร่วมเป็นสะพานบุญนำกันค่ะ
ครับน้องแต้วมาที่นี่จากรอบแล้วเนี่ยมาที่หลักกิโล
ประมาณ3-4รอบแล้วมั้งค่ะตั้งแต่กี้
อืม
แต่ตอนนี้บ่ได้ไปโดนแล้วเด้อค่ะเที่ยวนี้บ่ได้ไปโดนแล้วปีนี้ละบ่ได้ไป
ครับจะสังเกตว่าน้องแต้วมาปล่อยเลขที่หลักกิโลเข้าทุกงวดนะหลายครั้งมาก
จ้า จ้าเขาตลอดเด้เพราะว่าโดนๆนี่น้องก็มั่นใจเด้ น้องก็มีความมั่นใจอยู่ว่าตัวเลขน้องสิเข้าอีกเพราะว่า เอาบ่ได้ไปหาเพิ่นโดนแล้วแหมค่ะน้องบ่ได้ไปโดนแล้วไปหาเพิ่นมาที่นี่ก็คล้ายๆคือจั่ง เพิ่นมาเข้าฝันแต้วจั่งซี้ล่ะค่ะมาเข้าฝันจั่งซี้สงสัยเพิ่นสิอยากให้เราไปเป็นสะพานบุญให้นั่นล่ะค่ะ
อืม
ครับก็รอติดตามนะครับ FC ทุกคนทุกท่านรอน้องแต้ววันพรุ่งนี้วันที่
22นะคะ
22 ค่ะ
ค่ะ ประมาณ
ก็ในใจแต้วอยากชวนสายบุญล่ะค่ะไปร่วมพิธีนำกันค่ะไปร่วมพิธีนำกันหลายๆจะได้ไปสร้างน้ำทำบุญให้เพิ่นเนาะค่ะอยู่สถานที่หม้องหั้นสิได้แบบเพิ่นสิได้มีชื่อเสียง เนาะค่ะดีบ่ดีก็ห่าแตกสามตัวตรงคือจั่งแต้วไปปล่อยเรือโบราณก็บ่แน่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ในความรู้สึกน้องแต้วงวดนี้เลขจะเข้าไหมครับ
เข้า
เข่าค่ะน้องแต้วบอกว่าเข่านะคะ
มั่นใจน้องงวดนี้เนาะ
ค่ะก็คือว่าล่ะค่ะเดี๋ยวเราบอกไปหลายก็สิว่าเราบ่ค่ะก็ทุกอย่างก็ขอให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะแต่ในใจน้องแต้วก็มั่นใจอยู่ค่ะมั่นใจคือเก่า
ค่ะ
แต่แต้วก็บ่สามารถที่ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ได้เนาะค่ะก็คือว่าให้ทุกอย่างให้เป็นเว้าแค่ว่าเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเวลาเลขก็คือว่าล่ะค่ะเข้าก็ถือว่าดีมันพอหลุดมาก็ย้านเพิ่นว่าเราได้แม่นบ่ล่ะค่ะ ก็ขอให้เป็นแค่แนวทาง ก็ฝากกดติดตามล่ะค่ะกดติดตามน้องแต้วแล้วก็ให้กำลังใจน้องแต้วเนาะ
ค่ะ
ครับท้ายสุดนี้ให้น้องแต้วฝากอะไรกับ FC ไหมในวันพรุ่งนี้ครับ
ค่ะท้ายสุดแต้วก็ฝาก FC เนาะค่ะให้ FC เนาะค่ะให้ไปร่วมพิธีนำกันเนาะค่ะไปขอบุญบารมีศาลตาเซตาจันของเฮาเนาะค่ะก็แต้วก็บ่มีหยังหลายดอกก็ ขอให้ FC เนาะค่ะสายบุญที่ติดตามน้องแต้วอยู่ตอนนี้หรือว่าให้กดรอไว้เนาะค่ะสำหรับผู้ที่เพิ่นมาบ่ได้เนาะค่ะ ก็กดรอว่ามื้ออื่นแต้วสิปล่อยเลขตัวใดเนาะค่ะที่ศาลตาจันตาเซของเฮา แล้วก็ สำหรับFC เนาะค่ะ อยากร่วมทำบุญเนาะค่ะอยากเป็นสะพานบุญบ่ว่าจะเป็นผลไม้หรือว่าจะเป็นของเซ่นไหว้เครื่องต่างๆเนาะค่ะก็เชิญชวนเนาะค่ะมาเป็นสะพานบุญนำกันเนาะค่ะหรือว่าจะ add ไลน์หรือโทรมาหาน้องแต้วก็ได้ค่ะจะเป็นค่าน้ำมันให้น้องแต้วการเดินทางไปก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อ่า พรุ่งนี้เว
กันหลายเด้อไปเป็นสะพานบุญ
มื้ออื่นเจอกันเด้อน้องแต้วมื้ออื่นเจอกันจ้า โอเคจ้า
จ้า
สาธุสวัสดีขอบคุณน้องแต้วยังมาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม